สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพมและความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการดูแลทุเรียนกันนะคะ วันนี้เราจะไปสวนทุเรียนกันที่ภาคเหนือค่ะ ซึ่งระยะทุเรียนนะคะ ที่แพมได้สอบถามกับเกษตรกรในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์หนักหรือว่าพันธุ์เบานะคะ พันธุ์หนักอย่างเช่นหมอนทอง พันธุ์เบาอย่างเช่นหลงลับแลหรือลับแลชะนีกำลังอยู่ในช่วงระยะดอกบานค่ะ เมื่อเราทราบถึงระยะของทุเรียนกันแล้วนะคะ เราก็จะสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกวิธีค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ สิ่งสำคัญที่ต้องดูแลทุเรียนเลยก็คือ การลดปริมาณการให้น้ำค่ะ ให้ลดลงนะคะ เหลือเพียงครึ่งหนึ่งค่ะ เพื่อให้น้ำหวานที่ปลายเกสรตัวเมีย มีความเข้มข้น และระวังนะคะ อย่าให้ดอกทุเรียนเปียกน้ำค่ะ และมาต่อกันที่อีกหนึ่งเทคนิคดีๆนะคะ ที่สำคัญมากๆเลยในช่วงนี้ นั่นก็คือการปัดดอกทุเรียนค่ะ การปัดดอกทุเรียนนะคะ จะทำให้ทุเรียนติดผลดกขึ้นค่ะ รูปทรงดีมี 5 พูเต็มค่ะ ที่เราต้องช่วยผสมเกสรนะคะ ด้วยการปัดดอกทุเรียนก็เพราะว่า ดอกทุเรียนนะคะ มีลักษณะดอกคว่ำค่ะ การผสมเกสรโดยแมลงธรรมชาตินะคะ จึงเกิดขึ้นได้ยากค่ะ การปัดดอกนะคะ ควรทำในช่วงเวลา 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มค่ะ โดยใช้ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ ปัดที่ดอกเพื่อผสมเกสรค่ะ สภาพอากาศที่ภาคเหนือในตอนนี้นะคะ อากาศค่อนข้างหนาวเย็นเลยค่ะ ฉะนั้นนะคะ ดินจะแห้งไวมากๆ เกษตรกรต้องคอยสังเกตดินนะคะ ในช่วงนี้ควรให้น้ำอย่างเพียงพอและเหมาะสมค่ะ และก็ระยะดอกบานนี้เองนะคะ เกษตรกรควรงดนะคะ การใช้สารเคมีเพื่อกำจัดแมลงและศัตรูทุเรียนค่ะ ได้เทคนิคดีๆกันไปแล้วนะคะ อย่าลืมนำไปปรับใช้กันด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ พี่ๆเกษตรกรอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้มีแรงนะคะ ในการอยู่ดูแลทุเรียนตั้งแต่ระยะดอกบานจนถึงติดผลตลอดช่วงฤดูหนาวนี้ค่ะ